สวัสดีครับ ช่อง Enjoy ห้าสิบสอง นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาให้ชมนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง วาระนะครับ ครบวาระทั้ง ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ใส่กรอบไว้นะครับ เราก็จะมาแนะนำให้ให้ชมนะครับว่ามีวาระไหนบ้าง ส่วนราคาอันราคาตัวไหนตัวไหนแพงตัวไหนถูกนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยหรืออยากรู้นะครับ ส่วนแผงเนี่ยก็จะมีที่ใส่ธนบัตรมาด้วยนะครับ อ่าส่วนเหรียญเหรียญอันนี้เป็นเหรียญร้อยสิบนะครับ ผมเอามาใส่เพิ่มเฉยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านใดแบบว่าจะจัดจัดเรียงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยนะครับ เนี่ยครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็มาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ วัดพระแก้วที่เราใช้กันในปัจจุบันนะครับ อันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ส่วนธนบัตรผมก็เลือกเป็นเลขเก้าหน้าเก้าหลังมาใส่นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ อ่ะแล้วก็มาเริ่มอีกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีนะครับ ตัวนี้ก็มีราคานะครับ อ่า หลักร้อยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ถ้าผ่านการใช้ก็หลักสิบ หลัก อ่า ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาไม่ตายตัวนะครับ อันนี้ก็หลักร้อยนะครับ เกือบเกือบร้อยนะ ไม่ผ่านการใช้ แปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวก อ่า เอเชียนเกมพวกนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ห้าบาท อะไรประมาณนี้ครับ สิบบาท ผ่านการใช้นะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้ก็ประมาณ ยี่สิบบาท สามสิบบาทนะครับ ก็ไม่ตายตัวนะครับ ราคา อ่ะ เอเชียนเกมครั้งที่ห้านะครับ แล้วก็เอเชียนเกมครั้งที่หก ไล่ตามวาระนะครับ แล้วก็ชุดแรกนาขวัญนะครับ อันนี้ของรอสิบนะครับ แล้วก็เป็นองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ตัวนี้ก็แพงนะครับ ประมาณ ประมาณร้อยนะครับ ไม่ผ่านการใช้ ถ้าผ่านการใช้ก็ลดลงมานะครับ แล้วก็มาเป็นกีฬาแหลมทองครั้งที่แปดนะครับ แล้วก็ องค์การอาหารและเกษตรนะครับ เอฟ เอ โอ นะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาเป็นเจ้าฟ้าสิริธรนะครับ อันนี้ของกรมพระเทพนะครับ หนึ่งบาทนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ของรอสิบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็มาเป็นเอเชียนเกมครั้งที่แปดนะครับ แล้วก็มาเป็นรวงข้าวนะครับ วันอาหารโลกนะครับ ที่เราเรียกรวงข้าวนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยิน แล้วก็มาเป็นหมุนเวียนนะครับ ตาแผ่นดิน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ผ่านการใช้นี่ก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้ก็ สามถึงเจ็ด บาทนะครับ บางท่านก็แปดบาทก็มีนะ อันนี้เขาจะซื้อกันทีละเยอะนะครับ เป็นละร้อยเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ จะได้คุ้มนะครับ ส่วนตัวนี้ที่หากันมากเลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้แล้วก็ขายกันอยู่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ คุดหนึ่งเจ็ดตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่ขอบจะชอบบินนะครับ ต้องสังเกตดูนะครับว่าสภาพความคมชัด อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านของพระพักตร์ของรเก้านะครับ ก็จะมี ขาวแว่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีขาวแว่นชัดเนี่ยก็คือสภาพโอเคนะครับ สมบูรณ์เก็บได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสองรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ ที่ใช้หมุนเวียนนะครับ อ่า อันนี้วัดพระแก้วเหรียญใหญ่กับเรือสุวรรณหงส์นะครับ อันนี้ของผมที่เอามาใส่ก็เป็นผู้สั้นนะครับ สังเกต ตรง ตรงนี้นะครับ ผู้สั้นจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าไม่ผ่านการใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนใหญ่บางท่านเขาจะขายเป็นคู่นะครับ ผู้สั้นผู้ยาว คู่ละร้อยคู่ละแปดสิบอย่างนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้ สองรุ่นนี้ถ้าผ่านการใช้นะครับ ก็อยู่ประมาณสาม สองถึงสี่บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ รุ่นนี้ หลายๆท่านบอกว่ามีมีแบบขายขายแพงนะครับ ไม่แพงนะครับรุ่นนี้ ไม่ถึงไม่ถึงห้าบาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้แล้ว แต่ถ้าเป็นผู้สั้นก็อาจจะได้นะครับห้าบาทถึงสิบบาทนะครับ แล้วก็วาระสุดท้ายของ หนึ่งบาทนะครับ ก็เป็นเจ็ดสิบห้าพรรษาของสมเด็จย่านะครับ อ่า อันนี้ครบทั้งยี่สิบสองวาระนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีนะครับ หรือว่าสะสมไว้เนี่ยลอง ลองมาดูนะครับว่ามีครบหรือเปล่า หรือว่าจะหายครบนะครับ ก็สะสมไว้ได้ ผ่านใช้ไม่ผ่านใช้คือสะสมได้นะครับ เหรียญพวกนี้มีคุณค่าอยู่แล้วนะครับ สามารถเก็บได้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่เจอแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับข้อมูล เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปี ของรัชกาลที่เก้านะครับ ทั้งยี่สิบสองวาระนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับว่ามีวาระไหนบ้างนะครับ อ่า หลายๆท่านอาจจะอยากสะสมนะครับ ก็ลองค้นหาเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ